สวัสดีครับทิดอ๊อดเบรกครับผม ผมทิดจักรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดเบรกที่ติดตั้งใน NISSAN TEANA นะครับผม วันนี้เรามีการติดตั้งเจ้า NISSAN TEANA นะครับ ก็จะมาแนะนำว่าเป็นชุดเบรกอะไร จานเบรกอะไร ผ้าเบรกอะไร ในหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะครับ ราคาหนึ่งชุดอยู่ที่เท่าไหร่ การรับประกันเป็นยังไง ท้ายคลิปเรามีคำตอบให้นะครับ เรามาชมกันครับผม ชุดนี้เป็น Brembo Cayenne สิบแปด เส้นนะครับผม หน้า หก pot เรียงเล็กกลางใหญ่ หลัง สี่ pot เรียงเล็กใหญ่นะครับ จานเบรกลูกค้าเลือกเป็นจาน Delios จากประเทศออสเตรเลียนะครับผม ขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลทั้งหน้าและหลังนะครับผม จานเบรกอย่างที่เราเรียนไปให้ทราบเมื่อคลิปที่แล้วว่าเราใช้เป็นจาน สอง ชิ้นแท้นะครับ ก็มาทำการสร้างครับอลูมิเนียม ออกลายจาน hub custom หมุดทิดอ๊อดยืนยันชัดเจนงานเราเรานะครับ ชุดนี้เป็น Brembo สิบแปด แซด ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าชุดนี้ที่ตัวรถ NISSAN TEANA คาลิปเปอร์เบรกจะอยู่ด้านหน้าตัวรถก็คืออยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม ตัวรถหันไปทางนี้ คาลิปเปอร์อยู่ด้านนี้ ลูกสูบเล็กจึงต้องอยู่ด้านบน ตามด้วยลูกสูบกลาง ลูกสูบใหญ่ เส้นรอบวงวิ่งมาข้างหน้า ลูกสูบเล็กต้องถึงก่อนนะครับ แล้วผ้าเบรกจะกินไม่เอียงนะครับผม ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ปั๊มอยู่ด้านหน้านะครับผม ลูกสูบเล็ก ลูกสูบใหญ่ การทำงานเหมือนกันครับ ทั้งหน้าและหลัง ร่องระบายความร้อนจานซ้ายขวานะครับผม ควรติดตั้งให้ถูกนะครับผม ควรจะเอาความร้อนจากด้านในออกสู่ด้านนอกนะครับ น้ำมันเบรกเราใช้เป็น เฟอร์ราโด ดอท ซี นะครับผม ชุดนี้เป็นผ้าเบรก Nexter Pro นะครับผม ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง หกร้อย องศานะครับ และไม่ต้องรออุณหภูมิ run-in ในการใช้งานนะครับผม ใช้งานได้จริงเลย น็อตหัวจมสแตนเลสอย่างดีนะครับผม ไว้สำหรับยึดคาลิปเปอร์ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ที่เราทำเป็น radial mount ประกอบด้วยข้างหน้า สี่ ตัว ข้างหลัง สี่ ตัวนะครับ เรามาดูขาเบรกกันครับ ขาเบรกเช่นเคยครับผม เราใช้เป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ออกแบบเต็มพื้นที่เพื่อความแข็งแรงในการใช้งานนะครับผม จะเป็นขาชิ้นเดียวไม่มีบูทไม่มีแหวนรองนะครับผม การทำงานเบรกก็จะเสถียรมากขึ้นนะครับ สายถักเราให้เป็นเฮลนะครับผม สี่เส้นนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ชุด NISSAN TEANA ครับ มันจะเป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นเบรกมือในตัวอยู่แล้วนะครับผมเป็นดัมเบรกอยู่ด้านใน เราก็จะสร้างจานหลังเนี่ย เข้าหาตัวรถนะครับ ก็จะเป็นสามชิ้น หนึ่งเลยก็เป็นฮับ สองเป็นจาน สามก็จะเป็น ปลอกเบรกมือด้านในนะครับผม ที่เราใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเบรกมือที่ตัวรถกันครับว่า เป็นยังไง เชิญครับ มาครับผมมาดูเบรกมือที่ตัวรถกัน ตัวนี้ของ NISSAN TEANA ครับจะเป็นเบรกมือดำอยู่ด้านในนะครับ เราก็สร้างจานสร้างฮับแล้วก็ปลอกเบรกมือเข้าหาตัวรถนะครับ ใช้เบรกมือที่ตัวรถเลย เดี๋ยวเราทำการติดตั้งกันแล้วเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้ว ออกมาเป็นยังไง เรามาชมกันอีกที ครับผม ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งเบรกให้กับ NISSAN TEANA เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปทำการ run-in มาแล้วเรามาชมกันครับผม Brembo Cayenne สิบแปด Z นะครับผม ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่นะครับผม พระเบรกกินเต็มหน้าจานนะครับอุณหภูมิความร้อนหน้าและหลังใกล้เคียงกันนะครับผมเราไปดูด้านหลังกันครับ Brembo สิบแปด Z สี่ pot เรียงเล็กใหญ่นะครับผม ตัวนี้ก็เช่นเคยครับลูกสูบเล็กถึงก่อนนะครับเส้นรอบวงวิ่งไปข้างหน้าเขาเบรกกินเต็มหน้าจานนะครับหลังจาก run-in มาแล้วสิบกิโล ชุดนี้ขนาดจานสามร้อยแปดสิบมิลจับเข้าคู่กับล้อสิบแปดนิ้วนะครับ ก็เต็มพอดีครับผม เหลือช่องไฟ กำลังสวยครับผม คลิปต่อไป เราจะ นำเสนออะไรฝากคุณผู้ชมติดตาม ผลงานของทางเราด้วยทิดอ๊อดเบรกนะครับ ฝาก YouTube ด้วยนะครับผมของทางทิดอ๊อดนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับทอทหารสระอีดอเด็กออ่างไม่ตีออ่างดอเด็กนะครับผม ฝากเข้าไปชมกันด้วย ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจทิดอ๊อดนะครับภาษาอังกฤษ T I D A O D B R A K E ทิดอ๊อดเบรกครับผม Facebook ส่วนตัวครับ T I D J A K เว้นวรรค W I T ทิดจักรวิทย์นะครับผม สนใจเบรกหรืออยากปรึกษาปัญหาเรื่องเบรกอะไร inbox กันเข้ามาได้ครับ ทุกปัญหาเรามีคำตอบให้นะครับ สนนราคาในชุดนี้ อย่างที่เราบอกว่าท้ายคลิปเราจะบอกให้ ชุดนี้นะครับผมถ้าเป็นจาน โอ เอส นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นจานเดลิออสของออสเตรเลียชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปต่อไปเรามีอะไรดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดครับขอบคุณมากครับ